รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สักยันต์มนตามหาเสน่ห์
สักเส้นลายมือ มหาเสน่ห์ มหาโชค
สุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสานุสสติ พุทธังมาเรโส
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการสักยันต์มนตรามหาเสน่ห์มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับท่านอาจารย์ กอฟสายพาย สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์นี่หน้าตาเหมือนกับนักแสดงที่โด่งดัง นักร้องโด่งดังเลยนะครับ คงไม่ได้เป็นญาติกันนะฮะ
ไม่เป็นนะครับผม
ครับ ผมก็พอจะทราบประวัติอาจารย์มาบ้าง เล็กน้อยจากรายการคืนนี้มีเรื่องเล่านะครับ อาจารย์ครับไอ้เรื่องการเป็นอาจารย์สักยันต์ของอาจารย์เนี่ย มันเริ่มมาจากไหนครับ
เริ่มจากเป็นพระ พระก็สอน การสักยันต์มา
ครับ
แต่ที่แต่ละที่มา วัด วัดหลวงพ่อเปิ่น อาจารย์ก็ ก็ได้ไป ไป เรียนสักยันต์เหมือนกันครับผมแต่ว่าไม่ได้ทัน
อืม
กับหลวงพ่อนะครับผม หลวงพ่อเปิ่น
เรียนกับหลวงพ่อเปิ่นเลยเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ทันนะครับผม
อืมเรียนกับลูกศิษย์ท่านอีกทีนะ
ใช่ครับผม
อืมอืมครับครับ อาจารย์เรียน สักยันต์ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ สามสี่ ปีครับผม
โอ้ อยู่อยู่กับลูกศิษย์ท่านในสามสี่ปีเลยนะฮะ
ไม่ได้อยู่กับลูกศิษย์โดยตรง เพราะว่าไปมาไปมามากกว่า แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองด้วยครับผม
ครับ และช่วงนั้นอาจารย์สัก ตัวที่ตัวของอาจารย์ที่สักเนี่ยใครสักให้อาจารย์ครับ
ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลยครับผม
อ๋อ อาจารย์ลิเริ่มการสักตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อืม ตั้งแต่ ยี่สิบสองครับผม
อืม อืม อาจารย์มีความเชื่อไงว่าการสักยันต์ ให้กับเรือนร่างของตัวเองอ่ะ มันจะเป็นเกราะป้องกัน ชีวิตของอาจารย์ให้ดีขึ้นหรือป้องกันภัยอะไรต่างๆอาจารย์เอาอะไรมาตั้งเป็นสมมติฐานครับ
อ่าต้องขอบอกเลยว่าขึ้นอยู่ในตัวตัวของตัวเราเองหนึ่งความเชื่อ
ครับ
แล้วก็ความ เคยโดนกับตัวเองโดยตรงเลยครับผม
อืม เพราะงั้นการสักยันต์ ก็ช่วยป้องกันภัยหรือป้องกันโดนของจากผู้อื่นที่กระทำกับเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วก็เปิดโชคลาภได้ด้วยเหมือนกันครับ
อืม
แล้วก็เป็นมหาอุด บางครั้งมีดอะ มีดที่บาดตัวเราอะมันไม่เข้าอะ
โอ้ อาจารย์เคย โดนประสบการณ์นี้มาแล้วเหรอฮะ
โดนแล้วครับ
อืม บาด
โดนมาโดยตรงเลยครับแล้วก็ลูกศิษย์ที่มาสัก กับผมก็ อ่าเขาเรียกว่า สุดาไว้ท้าย แล้วแตกเข้าหลังก็ไม่เป็นไร
อืม ครับ ปกติอาจารย์เนี่ย ขณะนี้อาจารย์เป็นอาจารย์รับสักยันต์ทั่วไปเนี่ย วิชาที่อาจารย์สักหรือยัน มนต์คาถาที่อาจารย์สักเนี่ยคืออะไรที่เป็นมาตรฐาน
คือเอาเอาง่ายๆผมจะ อธิษฐานกับหลวงปู่หลิวมากกว่าครับผม
อืม
แล้วก็ ขอบารมีหลวงปู่หลิวมากกว่า
อืม
การสักยันต์ ขอครูบาอาจารย์ ทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ใช้คาถาของท่าน
อืม และยันที่ใช้อะยันอะไรครับ
ยันที่ใช้ก็คือนาสังสิโมโมนาสังสิโมนาสัง
คืออะไรฮะ
อ่าคาถา หัวใจ เต่าเรือนครับ
อืมตัวนี้พุทธคุณช่วยอะไรครับ
หนึ่งโชคลาภเงินไม่ขาดสายเลยนะครับผม
อืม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  ก็ถือว่าเป็น สักยันต์ที่ดีนะครับแล้วจะสักไว้บริเวณไหนฮะอ่าอ่ายันต์ตัวนี้
ใช่ครับ ยันตัวนี้ก็สักได้ ตามมือหรือจะสักน้ำมันก็ได้
อื
ไม่ไม่จำเป็นต้องเห็น
ม อืมและที่มือของอาจารย์สักข้างๆนี้เรียกสักอะไรครับ
อ่าข้างๆก็นาสังสิโมนาสัง สังสิโมนาสังครับผม
อ๋อชื่อชื่อยันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นของครูบาอาจารย์คนไหนครับ
หลวงปู่หลิวครับผม
โอ้ดังมากเลยนะครับ อาจารย์พอมีประสบการณ์นิดนึงไหมว่าคนที่สักที่มือของเขาไปแล้วเนี่ย เขาเกิดอะไรขึ้นนะ
หลายคนเลยครับ
ลองเล่าให้ฟังสักคนสองคนนะ
อ่า เขาจะมีโชคลาภจากบางคนไม่เคยค้าขายไม่ได้ก็คือได้
อืม อืม
บางคนขายเมื่อก่อนไม่เคยได้เงินเลยนะ
เออ
ขายจนที่ว่าไม่เหลือเลยนะครับผม
เหรอฮะ
ครับผม ยันตัวนี้นะครับ
อืมก็แสดงว่าไปกระตุ้นโชคลาภไหมอย่างนี้
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าอาจารย์ลองทำมืออย่างนี้สิครับเพราะว่ามันหมายถึงว่า
เวเวลานะเวลาคนนะครับผม อ้าวลูกค้าจะซื้ออะไรใช่ไหมครับสวัสดี
ครับ
วันนี้จะเอาอะไรดีเขาก็ก็ซื้ออ่าจากอย่างหนึ่งก็คือสองอย่าง
ครับครับ อืม
จากสองอย่างก็คือสามอย่างหมดทุกวันเลยครับผม
ไอ้ตรงฝ่ามือที่สักตรงมือเนี่ย
ใช่ครับผม
มันจะส่งประกายความ
โชคลาภเงินทอง
โชคลาภออกไปถูกไหมครับ
คือคือเปล่งบารมีอ่าหลวงปู่หลิวเข้ามาครับผม
อืมต้องสวดอะไรไหมครับ
ไม่ต้องอะครับเราอธิษฐาน เอาว่าวันนี้ขอให้ข้าพเจ้าค้าขายคล่องๆทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ ครับ
ก็เป็นประสบความสำเร็จของตัวเรา
ครับครับเอมันเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือเหมาะสำหรับผู้ชายหรือใช้ได้ทั้งสองอย่าง
ได้ทั้งสองอย่างครับผม ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
และผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ครับผม
แล้วถ้าผู้หญิงสักไปเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์ด้วยไหม
เป็นเสน่ห์ด้วยครับผม
เสน่ห์กับเพศตรงข้าม
หนึ่งก็เรื่องความรักก็ได้ครับผม
อืม
ค้าขายก็ได้ การงานการภัยก็ได้หมดครอบจักรวาลเลยครับยันตัวนี้
อืมอืมอืมอาจารย์ครับถามนิดนึงอาจารย์นี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นอยู่ในระบบของหมอไสยเวทหมอเสน่ห์นะอาจารย์มีเครดิตดีมากการทำเสน่ห์ของอาจารย์ทั่วไปเนี่ยที่อาจารย์ทำให้กับลูกศิษย์ส่วนมากจะเป็นพวกเสน่ห์ทางด้านไหนครับ
กับอ่าจะมีการลงนะหน้าทองร้อยแปดแผ่นแล้วก็เป็นเสน่ห์บางคนยาแฝกก็ทำเหมือนกันครับผม
ลงเสน่ห์หน้าหน้าทองร้อยแปดแผ่น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
หมายถึงว่าเอาทองคำ
ทอง
บริสุทธิ์
ทองคำแท้บริสุทธิ์นะครับผม
ทองคำแท้ มาติดที่หน้า
หน้าแล้วก็ที่มือครับผม
มือสองข้าง
ใช่ครับผม
ให้รวมแล้วหนึ่งร้อยกับแปดแผ่น
ใช่ครับผม
จากนั้นบริกรรมคาถา
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันจะละลายหายไปเองหรือเราต้องลบออกครับ
แล้วก็จะมีการ อ่า เพราะว่าผมก็จะอ่าเขียนเขียนเขียนยันที่หน้าที่มือแล้วเสร็จแล้วก็บริกรรมเสร็จสวดสวดสวดเสร็จต้องครอบครอบเศียรด้วยครับผม
โอ้ครับครับรวมเบ็ดเสร็จใช้ระยะเวลาในการประกอบพิธีกรรมนี้นานเท่าไหร่ครับ
ประมาณเกือบสองชั่วโมงครับผม
โอ้โห
แต่ต้องสวดให้นานเพราะว่าต้องทำจริงๆถ้าทำไม่จริงก็ก็ได้เห็นผลแบบนั้นเวลาพระผมก็จะถามว่าเวลาพระการขึ้นบ้านใหม่เขาสวดนานไหมครับผม
นานมาก
นานมากก็เหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจต้องสูตรให้ครบบริกรรมให้ครบสูตรของเอ่อเอ่อคาถาเหล่านั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม อาจารย์เดี๋ยวเชิญไว้ก่อนเลยนะอาทิตย์หน้ามาทำที่ตรงนี้โชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นสดๆเลยได้ไหม
ได้ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด เออเสร็จแล้วเนี่ยพอพูดทำเนี่ยพอ อาจารย์สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าเขายังติดด้วยทองใช่ไหมครับ
ปิดด้วยทองอ่าก่อนทำกับ หลังทำ
ครับ
จะดูหน้าว่าเปลี่ยนไป
โอ้ ไม่ผมอยากจะทราบว่าไอ้ทองที่ติดที่หน้าที่มือเนี่ยแล้วเราต้องลบออกหรือล้างออกไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องครับมันจะหายเข้าไปข้างในเลยครับ
ฮะ หายได้ไงครับ
ก็คือว่าอ่าจะมีเม็ดๆหน่อยก็คือว่ามันก็จะเข้าผิวหนังถ้าเป็นทอง ไม่แท้ก็คือว่า มันก็จะไม่เข้าผิวหนัง
เข้าใจครับ
ผิวผิว
เข้าใจ
ผิวหนังนะครับผม
เข้าใจ เข้าใจครับอืม อาจารย์เมื่อกี้บอกว่า ก่อนทำและหลังทำ
ใช่ครับ
หน้าตาจะแปลกออกไป
ใช่ครับ
หลังทำแล้วนี่หน้าตาจะเปล่งปลั่งมีออร่าเหมือนกับคนกำลังมีโชคลาภมีลักษมีอะไรออกมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
จากนั้น จะเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตของคนเหล่านั้น
เขาจะเปลี่ยนอ่าว่า เรื่องเรื่องการงานหรือเรื่องความรักก็ก็จะได้เหมือนกันนะครับผม
ถ้าความรักไม่สมหวังก็จะเริ่มสมหวัง
ใช่ครับ
หน้าที่การงานไม่ดีเจ้านายเตรียมจะไล่ออกก็ไม่ไล่ออก
ใช่แล้วก็มีผู้ใหญ่ก็เอ็นดู
จะอยู่ได้สักนานเท่าไหร่ครับหรือต้องกลับมาทำไม
อ่าอยู่ได้แค่สามเดือนครับผม
โอ้ สามเดือนเสร็จต้องกลับมาทำพิธีใหม่แบบนี้
ถูกต้องครับ
ทำไมต้องแค่สามเดือนครับอาจารย์
คือเขาไม่ได้สักนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนเขาไม่ได้สักแค่ลงลงนะเป็นเมตตามหานิยม
ถ้าสักนี่มันจะอยู่ได้ตลอด
ใช่ครับ หรือวัตถุมงคลก็จะอยู่
ออกคงกระพันต่อไปใช่ไหมฮะถ้าเราพกพาถูกไหมครับอาจารย์ครับถ้าเกิดเราสักแล้วจะสักอะไรฮะตรงนี้ก็คือสักมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าสักมือนี่อยู่ตลอดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
สุภวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส สุภวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส
ทุกวันนี้อาจารย์ก็ยังมีวัตถุมงคล
ใช่ครับ
ที่ให้กับลูกศิษย์ไปป้องกันตัว ไปเสริมสร้างบารมีอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ลองแนะนำสักสองสามสี่ตัวที่มีอยู่เลยครับอาจารย์เชิญเลยครับ
อันนี้เป็นงั่งนะครับผม
จริงว่าอะไรครับงั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
อ่าเป็นเศียรงั่งนะครับก็เป็นเมตตามหานิยมการงานโชคลาภ กันภัยทั้ง แล้วก็เรื่องคู่หรือหลายๆอย่างก็ประกอบ มวลสารอยู่ในนี้หมดเลยครับผม
อื มเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเยี่ยม แล้วมีอะไรครับอาจารย์ต่อไป
สำหรับอันนี้คือสำหรับผู้หญิงนะครับผม
อันนี้ใช้ผู้หญิงโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่อ่าผู้หญิงก็
เรียกว่า
เรื่อง เรื่องแฟนเรื่องผัวเรื่องเมียก็จะใช้ได้ครับผม
อืม
อันนี้ก็คือแม่เป๋อครับผม
แม่เป๋อนะครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าอีเป๋อ
เรียกแม่เป๋อ อ๋อแล้วตกลงมันจะเรียกแม่เป๋อหรืออีเป๋อกันแน่ครับ
แต่ว่าให้เกียรติก็คือเรียกแม่เป๋อดีกว่าครับผม
<laughs> ได้ครับได้ครับอันนี้พกพาไงครับอาจารย์
ก็คือแฝนตรงเอวก็ได้ครับผม
โอ้ติดไว้ที่เอวเราโอเคเลยใช่ไหม
หรือติดตัว ก็โอเคครับผมติดตัวไป
ครับ อันนี้ถ้าเกิดเรามีตัวนี้แล้วเราต้องสักตรงนี้ไหมฮะ
ถ้ามีตัวนี้ก็ไม่ต้องสักก็ได้
โอ้ครับครับครับ ก็ถือว่าทดแทนกันได้เนาะ
ใช่ครับผม
เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวนะครับเพราะมันแม่เป๋อถูกไหมครับ
อ่า ใช่ครับผม
โอเคขอบคุณครับอันต่อไปครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็เป็นผีตาย ท้องกลมครับผมพายพายครับ
ฮะ พรายผีตายท้องกลม
ใช่ครับผมเป็นสร้างเป็นวัตถุมงคลครับ
โอ้โหชื่อน่ากลัวมากๆก็คือว่าอาจารย์เอามวลสารจากผีตายท้องกลมมา
ถูกต้องครับผม
เฮ้อ
ก็คือแต่เขาตายไปเรียบร้อยก็คือเอามวลสารตรงที่เขาเผาเรียบร้อยก็เอามาทำ
เขาเผาเสร็จเอาเศษอะไรมาก็เป็นมวลสารใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วคนเอาไปบูชาหรือเอาไปติดตัวมันมีการมาลองหรือมีการมาทวงหาหรือมีการมาติดตามคนที่เอาไปใช้ไหมครับ
ไม่มีนะครับมีแต่ช่วยเหลือนะครับผม เขาเอาใช้เขาก็ดีใจบางคนก็เอา
เลอฮะ
ไปทำบุญด้วย
เลอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ ชาวต่างชาติชอบไหมตัวนี้
ชอบนะนิยมมากเลยนะครับ
อืมอันนี้อาจารย์ก็เป็นคนทำขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้เก่งมากเลยนะครับขอบคุณครับอาจารย์มีอะไรอีกไหมครับ
ก็มีอ่าจิ้งจอกเก้าหางนะครับ
อ๋อจิ้งจอกเก้าหางนี่น่าสนใจครับ เหมาะสำหรับใครฮะจิ้งจอกเก้าหาง
อ่า พวกผู้หญิงโดยตรงเลยครับจิ้งจอกเก้าเก้าหางอันนี้นะครับ
ทำไมถึงเหมาะกับผู้หญิงโดยตรงเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าจิ้งจอกเก้าหางก็คือว่าเรื่องเสน่ห์เรื่องอะไรนี่จะประสบความสำเร็จนะ
อืมอาจารย์กำลังจะหมายความว่า สุภาพสตรีหรือผู้หญิงที่ทำงานด้านบริการหรือกลางคืน
ใช่ครับผม
จะทำให้แขกติดใจให้ทิปเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้บูชาไงครับ ก็
ก็
ติดตัว
ติดตัวเหมือนกันนะครับผม
ไม่ต้องห้อยที่เอว
ใช่ครับ หรือจะว่าวันไหนอยากให้เขาไปด้วยก็คือพกไปไปด้วยครับผม
ถ้าไม่เอาไปด้วยก็ไว้ที่บ้าน
ใช่ครับผม
โอเค ดีครับผมมีอะไรอีกไหมครับอาจารย์
อันนี้หมดแล้วครับผมเอามาแค่นี้
โอเค อาจารย์ครับมีผู้ชมสนใจ อยากจะติดต่ออาจารย์เช่าบูชาและไปทำพิธีสักลายมือนะครับ แล้วก็ไปทำพิธีหมอเสน่ห์อะไรต่างๆของอาจารย์ลงหน้าหน้าทองเนี่ยจะติดต่ออาจารย์ได้ยังไงครับ
อ่าที่เฟซ Facebook เลยโดยตรงเลยครับผม
ครับ บอกไปเลยครับ
อาจารย์กอฟสายพาย
ครับ
ก็
ชื่อก๊อฟสายพายเลยนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ
ชื่อ ใช่ครับ ภาษาไทยครับผม
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับอาจารย์
ศูนย์เก้าหก สองหนึ่งหกสาม หกหกหกสี่ครับผม
บอกอีกทีสิครับ
ศูนย์เก้าหก สองหนึ่งหกสาม หกหกสี่ครับ
โทรไปติดต่อกันก่อนนะครับเออ location ของอาจารย์อยู่ตรงบริเวณไหนครับ
อยู่ที่คลองสามเลียบคลองรังสิตครับผม
และช่วงนี้รับแขกไหมครับ
รับครับผม
ยังรับได้อยู่นะครับ
ครับผม
อาจารย์มีโครงการจะไปต่างประเทศเมื่อไหร่ครับ
โครงการก็รอเปิดอย่างเดียวครับผม
ถ้าเปิดอาจารย์ก็ต้องเดินบินแล้วนะ
ใช่ครับ
และปกติถ้าเกิดปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์มัน เข้าสู่ภาวะ ปกติเนี่ยอาจารย์จะอยู่เมืองไทย เดือนหนึ่งอะสักกี่วันครับ
ไม่เกินสิบวันครับผม
อย่างก็ต้องจองไปก่อนเนาะติดต่อไปก่อนนะครับอาจารย์ครับในเรือนร่างของอาจารย์เพราะรายการเรารายการสักยันต์เนี่ย
ใช่ครับ
อาจารย์ว่ายันตัวไหนที่ช่วยให้อาจารย์ประสบผลสำเร็จ
ยันตัวไหนใช่ไหมครับ
เพราะ ฮะ
อยู่ที่อ่าแขนเลยโดยตรงเลยครับ
ไหนโชว์นิดนะฮะอะไรฮะ กล้องโค้ดไปด้วยนะครับ
หนุมานตัวนี้ครับ ตัวแปดครับผม
โชว์ให้กล้องเข้าโค้ดหน่อยนะครับ เขาเรียกอะไรครับอันนี้ยันอะไรครับ
อ่าหนุมานตัวแปดครับผม
หนุมานตัวแปดนะครับ
ครับผม
อืมแล้วมีอย่างอื่นอะไรอีกครับอาจารย์ หนุมานตัวแปดนี่ช่วยให้อาจารย์ทำอะไรครับ
หนุมานตัวแปดจะช่วย เรื่อง บางคนก็บอกว่าเป็นมหาอุด แต่จริงแล้วคือของผมเนี่ย ผมสักตัวยันทุกตัวเป็นเป็นเสน่ห์ครับผม แต่ตัวหนุมาน
อืม
ของ ของเขาก็ส่วนมากจะเป็นมหาอุดอยู่แล้ว แต่ผมเปลี่ยนเป็นมหาเสน่ห์
อืม
ครูอาจารย์เปลี่ยนให้ครับผม
เข้าใจครับทำไมถึงมันชื่อว่าหนุมาน ตัวที่แปดอะไรเนี่ย
อืม จะมีหนุมานคุกฝุ่นหนุมานตัวหนึ่งตัวสอง
อ๋อครับครับครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับความหมายเข้าใจอันนี้เป็นตัวที่แปด
ใช่ครับ
จริงๆมันคือความหมายมันคือตัวมหาเสน่ห์
ใช่ครับผม
ถ้าคุกฝุ่นเนี่ยก็ตัวบู๊ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
และด้านขวามือของอาจารย์นั้นอะไรครับ ยันอะไรครับ
ตัวนี้อะครับผม
ครับครับนะ
อันนี้เป็นอ่าครูเพชรฉลูกันครับ เป็นพ่อแก่
อ๋อเป็นพ่อแก่นะครับโอ้ครับแล้วเลื่อนขึ้นไปข้างบนตรงไหล่นิดนึงนะฮะอะไรครับ
อันนี้ก็ก็คืออ่า พระพรหมครับผม
อ๋อพระพรหมนะพระพรหมก็เทพแห่งผู้ให้กำเนิดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
และที่บนฝ่ามืออาจารย์ทั้งสองข้างนี่อะไรครับโชว์ให้ดูหน่อยนะฮะ
อันนี้นะครับผมก็
กดลงต่ำนิดนึงฮะอาจารย์กดลงต่ำนิดนึงกล้องจะได้เห็นเอออะไรครับ
ยันเกี่ยวของผมก็จะมียัน โคตรกระซับว่าอันนี้ก็เป็นยัน ยันห้าครับผม
ยันห้าแถว
ไม่ใช่ยันอ่า เจ้าห้าพระองค์ครับ
โอ้ยันห้าพระองค์เดี๋ยวก่อนจะปิดรายการเนี่ยผมคงจะได้เห็นอาจารย์ทั้งเรือนร่างเลยนะครับ
ครับผม
ผมจะต้องโชว์ให้ท่านผู้ชมเพราะว่า สรีระของอาจารย์สวยผิวดีสักแล้วดูมันขึ้น อาจารย์มีความรู้สึกไหมช่วงก่อนสักมาเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ character แบบนี้เป็นคนยังไงแต่เวลาสักไปแล้วเป็นอีกคนอีกรูปแบบนึงไหม
ก็อีกรูปแบบหนึ่งครับผม
อาจารย์ดีใจไหมว่าเรือนร่างของอาจารย์มีครูบาอาจารย์คอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา
ก็ดีใจไปที่ไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับ
มีคนต้อนรับคนเมตตา
ใช่ครับผม
คนชอบ มีเสน่ห์
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ ถามนิดนึงส่วนมากหมอเสน่ห์บางส่วนก็หลอกลวง
ใช่ครับ
ต้มตุ๋นก็มีใช่ไหมครับ
มีครับผม
และพวกนี้เขาอยู่ในวงการได้ไงครับ
คือเขาหลอกไป เรื่อยๆแล้วก็สร้างเพจปลอมขึ้นมา
โอ้เหรอฮะ
หลอกอ่าเอาทีสามพันวันนี้โอนมาสามพันพรุ่งนี้ให้โอนมาอีกสี่พันคือหลอกไปเรื่อยๆครับผม
แต่ไม่มีพิธีกรรมอะไรให้เขาเลย
เขาจะไม่มีอ่าทั้งรูปทั้งวีโอให้เขาดู
แล้วทำไมคนต้องเชื่อต้องโอนไปก่อนต้องไปทำพิธีกรรมก่อนแล้วถึงจะจ่ายกันไม่ใช่เหรอครับ
แต่เตือนไม่ทันแค่นั้นนะครับเพราะว่าเขาดูในเพจมากกว่า
คนเหล่านี้ทำให้วงการของอาจารย์ก็เสียหายเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
รวมเวลาเบ็ดเสร็จอาจารย์อยู่ ทำพิธีกรรมให้กับลูกศิษย์อย่างเงี้ย มันนานเท่าไหร่
อ่าน่าจะยี่สิบปีได้แล้วครับ
โอ้ความเชื่อถือก็ต้องมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับผม
ไม่ใช่มากอะถือว่าเกินร้อยด้วยนะ
ครับ
นะครับ อาจารย์คิดว่าชั่วชีวิตของอาจารย์ต่อไปนี้ก็คงไม่ไป ทำอย่างอื่นนอกจากจะเป็น
ใช่ครับผม
อาจารย์ทางด้านนี้ บั้นปลายชีวิตอาจารย์จะทำอะไรฮะบวช
อาจจะกลับไปบวชก็ได้ สร้างวัดของตัวเอง
สร้างวัดตัวเองเลย
ใช่ครับผม
เพราะหน้าตาอาจารย์มีลักษมีมีเหมือนกับประกายออกมา มองดูแล้วหน้าเริ่มใส อาจารย์ดีใจไหมครอบครัวดีใจไหมที่อาจารย์มาอยู่ณจุดนี้ได้
ก็ดีใจครับผมก็อยู่ในจุดนี้ก็ บอกอืม เมื่อก่อนปู่เขาก็มาจุดตรงนี้เหมือนกันนะครับผม
วันนี้อาจารย์ก็ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ที่ มีความขลังและมีความเที่ยงตรงแล้วก็มีสิ่งดีๆมาอวดชาวบ้านเขาตลอดไป ในวันข้างหน้าถ้าอาจารย์เกิดได้เดินทางไปสร้างวัดตัวเองแล้วก็บวชเป็นพระ อาจารย์จะทำความเจริญตรงนั้นให้กับ วัดอย่างนั้นด้วยวิธีใดครับ
ต้อง สร้างคนคนเดียวก็ไม่ได้ต้องก็ ต้องบอกต่อก็คือให้พวกลูกศิษย์อ่ามาช่วย ทำผ้าป่าทำอะไร เอาเงินตรงจุดนี้มา มาสร้าง สร้างทางวัดครับผม ให้วัดอ่าเจริญนะครับผม
อาจารย์เตรียมแผนที่จะถ่ายทอดวิชาให้กับลูกศิษย์หรือคนใกล้ชิดหรือยัง
คิดไว้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ยังไม่ได้ถ่ายให้ใครเลย
วิชาของอาจารย์ณวันนี้มันผ่านพ้นมาด้วยความยากลำบาก กว่าจะได้สิ่งเหล่านี้มาถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
อาจารย์คิดว่าอาจารย์ ถูกฟ้าสั่งให้มาเกิดเป็นอาจารย์ทางด้านนี้ หรือจะเป็น อาจารย์วิศวะ
ฟ้าอ่า ผมก็ต้องพูดว่า คือมีเหตุการณ์หนึ่งก็ไม่คิดไม่ฝันอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า ก็คือปู่ที่ผมที่เสียไปเนี่ยครับผม
ครับ
ก็คือว่าแกก็มาจุดตรงตรงนี้อยู่ครับผม
ครับ
อาจจะเป็นดวงชะตา ตั้งแต่เล็กจนโตแกก็ดูแลแต่แกแกเสียไปแล้วนะครับผม
แต่ผมเชื่อว่า
เทเทเทวดาครับผม
อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ ครับมี มีฟ้ามีเทวดาคุ้มครองอาจารย์เนาะ
ใช่ครับผม
จะเป็นฟ้าหรือจะเป็นปู่ ให้กำเนิดเกิดอาจารย์กอล์ฟสายพานขึ้นมา ได้ณวันนี้ ก็แล้วแต่แต่สิ่งที่อาจารย์กอล์ฟมีอยู่ก็คือ ความจริง และความสามารถ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กอล์ฟอย่างสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส